สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องตามภาษาชาวทุ่งนะครับ วันนี้เข้ามาดูป่ามันนะครับ จากที่ว่าไม่ได้เข้ามา หลายวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ทำงานอื่นครับขับไลแมนครับ เป็นอาชีพเสริมยามว่างครับ ตอนนี้ก็ รกอยู่นะ นี่เป็นป่าข้าวโพดที่ หักออก เรียบร้อยแล้วครับไม่ได้เกี่ยวครับต้นก็เลยเหลือสภาพ เป็นรูปต้นสมบูรณ์นะ นี่จะเป็นเม็ดหล่นมายังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้ารถเกี่ยวน่าจะหล่นเยอะกว่านี้ ถ้าฝนตกอาจจะได้เกี่ยวอีกรอบนึง นี่เป็นป่ามันที่ว่า รกมากนะครับ นี่เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ นี่ก็มาทำการตัดต้นละหุ่งนะครับพอดีก็ตัดไประดับหนึ่งแล้วครับ แปลงนี้ได้ test เอาคีโอ ฉีดแล้วครับ เป็นคีโอเป็นยาฉีดข้าวโพดนะครับ ยาฆ่าหญ้าในป่าข้าวโพดสามารถฉีดโคมข้าวโพดได้นะครับ ก็เลยลอง เหลืออยู่ก็เลยลองมาฉีด ในป่ามันครับ ฉีดไปหนึ่งสเปรย์ก็จำได้ว่าเป็นโซนนี้นะครับ ก็ป่ามันในนี้จะเป็นต้นละหุ่งค่อนข้างเยอะ เพราะถ้าต้นละหุ่งเกิดขึ้นในป่ามันค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับ สูงกว่าต้นมันเยอะเลยนะครับ นี่ก็ตัดต้น ลงไปเยอะแล้วนะครับ เราไปดูใกล้ๆกัน ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับเท่าขาเลยอะ ไปไม่ได้ นี่คือเมล็ดละหุ่งนะครับ นี่เมล็ดแห้ง นี่ก็เมล็ดแห้งนะครับ อันนี้เมล็ดสด เขียวๆนี่เมล็ดสดนะครับ ต้องถางต้นมันทิ้งหน่อยต้นถึงจะไปได้ อ้าวไม่พออีก น่าจะเป็นละหุ่งแดงครับ ดูจากลำต้นเพราะต้นสีแดงชัดเจน นี่คือที่ตัดได้บ้างนะครับคุมจนแทบไม่มีมันเลยครับ นี่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเตรียมขุดมันในไว้นี่แหละครับ ต้นละหุ่งความสูง น่าจะประมาณ2 เมตร 50ได้นะครับ หรือ3 เมตรขึ้นไป